ยายตาพัทยาจ้า <laughs> มาอีกแล้วยายตาพามากินข้าวอีกแล้วจ้าเปิดเจอหน้ายายตาก็ต้องพากินอีกพากินตลอด อันนี้คือหมกกันมื้อนี้ยายตามีความภูมิใจเสนออาหารอีกแล้วค่ะ หมกเขียดจะนาน้อยจ้ายายไปจับอยู่ที่เคยไปสอนหัวพาหมู่ไปสอนนั่นแหละที่ยายเคยลงคลิปนะคะ เขียดจะนาน้อยค่ะเขียดจะนาตัวน้อยๆจ้ะครับออกขาแล้วกันนี่แล้วก็ต้มจืดเอ่อต้มผักกาดดองค่ะใส่เป็ดย่างค่ะผักกาดดอง กินง่ายๆค่ะมื้อนี้กินง่ายๆค่ะ แล้วก็ หมกเขียดจะนาอู้แซ่บหลาย ข้าวเหนียวสารคามจ้าเบิ่งในค่ะกอง ใส่โดนว่าโดนเบิ่งกองกันกองเขา <laughs> อ้าวเคียงหยังมาดังแท้เนาะบัดนี้ แล้วก็น้ำดื่มแมมมอสนะคะ น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยชื่นใจนะคะ น้ำดื่มแมมมอสจ้ะ กินข้าวอิ่มๆแล้วต้องมีน้ำเนาะค่ะน้ำดื่ม มาค่ะกินข้าวนำกันบัดนี้ ก่อนกินข้าวก็กินน้ำแก้วน้อยซะก่อนจั่งกินแก้วใหญ่เนาะค่ะเนาะ มาค่ะมา กินมัน หมกแซ่บแซ่บแซ่บยายซิมแล้วเดี๋ยวจั่งเอาออกเนาะ ใส่บักพริกตำบักพริก ยายตำบักพริกแห้ง อันผิวบักกูดใส่หน่อยหนึ่งกระหัวกระชายหน่อยหนึ่ง หอมกระเทียม ตะไคร้หั่นค่ะ ตำแต้ม ข้าวเบียร์น้ำ เขาตำแหลกแล้วข้าวเบียร์ใส่ตำที่หลัง ข้าวเบียร์คือ ข้าวสารเหนียวแช่นะคะแช่คือสินึ่งนี่ล่ะ มันก็มาตำ เพื่อให้มันความมันแข็งมันน่ากินก็ให้มันติดกันมัน อืม อืม เอาลูกโดด อืม โอ้ยแซ่บแซ่บ จะน้าหน่อยตัวนี้น้อยก็มีไข่ ไข่ก็หลาย อะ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 ป๊อก อืม ไอ้บ่น้อยแต่มันตัวน้อยก็คือน้อยเลยค่ะนี่บ่ได้น้อย อืม หอม อืม แห้งๆหมกทาน หอมทานหอมใบตอง กินแบบ ธรรมชาติบ้านเรา มันมันหาได้ได้หากินง่ายๆเด้อค่ะเขียดจะนาน้อย <laughs> อืม สดน้ำรองคอ แล้วก็ดองย้ายกับคันเอง เป็ดย่าง อืม รีวิวให้ สดน้ำรองคอจักหน่อยค่ะกินอย่างแห้ง คนว่า ยายตาจะแม่นเล่ากินอาหารแปลกๆ <laughs> เป็นคนมักกินจั่งซี้ <laughs> อืม โอ้เอาเขียดจะนาน้อย อืม หอม หนึ่งตัวเขียดจะนา <laughs> อืม แซ่บค่ะ จะกินโดนแล้ว อืมลมแห้งครับ คำเจ็ดนะ ผักกาดดองสมปุยลุย อืม ปิ้งโดนหลายจนว่า ไหม้ ไหม้ใบตองติดก้นใบตอง อืมแซ่บ <laughs> อืม แซ่บ หอม ตัวน้อยๆคือมันเถอะล่ะหึ มันใหญ่ส่ำนี้จ้ะมันบ่ใหญ่เดะ มันบ่ใหญ่เกินนี้เดะเพราะว่าไปสอน สอนฮวกมัน หางขาดแล้วก็สิเป็นเขียดจะนาแหม อยู่นำบวกเพราะว่าฝนบ่ตกน้ำ สิบกหมดแล้วมันก็มีเขียดจะนาน้อย อืม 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 ยายตามักประเภทหมกมักทุกอย่าง <laughs> หมกเขียดจะนาหมกกบหมกหนู จ้ะ หมกหนู หมกฮวกโอ้ยมักกิน แซ่บ อืม ได้ห้าหมกหมดบ่น้อยๆได้บ่น้อยเด้อค่ะยายเฮ็ดหมกใหญ่หมกห้าหมกเอามาเปิดสองหมกยังอีกอยู่ มันหอมใบตองแหมแซ่บแซ่บหอมหอมหน้านี้มันบ่น่าสิมีเขียดจะนาแต่ว่ายายไปหาเอาอยู่บวกในในป่ายูคาอืมแซ่บแฮงหอมโอ้ยเอาตัวนี้ก่อนใส่ขี้เอาตัวใหญ่ๆนี่หมูน้อยบ่ได้ใส่มันบ่มีขี้ <laughs> เบิ่งอ่ะอืมนี่ตัวเขียดจะนาจ้ะเขียดจะนาอืมโอ้ยเผ็ดคำสุดท้าย <laughs> เบิ่ง <laughs> จะสบายยายเด้อกินไปทั่วนะยายมักจ้ะยายมักของมัก <laughs> ตัวเขียดจะนาน้อยมีมีไข่พร้อมตัวน้อยๆซดน้ำลองอืมขอบคุณกับข้าวค่ะแซ่บหลายแซ่บเขียดจะนาน้อยใส่ข้าวเบื่ออืมแซ่บมีแฮงได้กินของแซ่บๆแล้วคืออยากจ้าแซ่บๆอย่างเงี้ยอิ่มๆแล้วก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสจ้าน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยนะคะเย็นๆชื่นใจจ้าอืมอืมแซ่บจ้าจ้าอิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้วอิ่มแซ่บแซ่บแซ่บนัวอันมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าไว้แค่นี้ก่อนจ้าอันคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ายายสิกินหยังก็ยังถ้าเบิ่ง <laughs> หากินของบ้านๆบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะยายมายายมักกินของบ้านๆบ้านเฮากินแล้วมันก็มีแฮงท้องมันแซ่บ <laughs> จ้าคลิปนี้คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ